รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้เรามาเที่ยวบ้านเพื่อนกันครับ อยู่ที่หงสาม
น้ำไปว่า
มึงอาบน้ำ
ไข่เปียกแล้วไข่เน่า
ไข่เน่า
ไข่เน่าอย่าอาบน้ำ
ทั้งวันไม่อาบ
อาบแล้วตั้งแต่เช้า แต่เปียกฝนอย่าอาบน้ำ
บอกไอ้นกยังไง บอกไอ้นกยังว่าจะอาบ
บอกว่าอะไร
อาบน้ำอ่ะ
กูอาบเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนบ้านกูบอก
เย้
บ้านมันก็เหมือนบ้านกู เลยซื้อบ้าน
อยากอยากนี่นิมนต์มาเนี่ย
นิมนต์มา
นิมนต์
มาจากวัดอะไรครับ
ฮะ
หลวงพี่มาจากวัดอะไรครับ
วัดเส้าหลิน
มันก็ไม่เป็นก้อนเนี่ย
ต้องก่อนแล้ว อืม อ่าเอาหมูใส่กัน
เดี๋ยวร้อนมันเดือด
หลวงพี่มากินข้าวตอนเช้า <laughs> มา
ไม่ต้องไปอาบน้ำเลยมึงอ่ะ
หลวง
เขาคุยอะไรกัน
ก็คุยกันบอกว่าคบกันเป็นเพื่อนเพราะว่าบอกว่ามีแฟนแล้ว เอ๊ะแมวมึงไปไหนวะ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันกลัวพี่ก๊อฟอ่ะ
แมวบ้าแมวบอเนี่ย
มันกลัวเว้ยมันกลัวมึงจับไป
ไอแมวคิดมาก ไหน กล้าบอกไหมล่ะ นกไม่กล้าหือปามหรอกปามไม่กล้าหือใครหรอก นี่นี่นี่
มึงก็ตื่นแต่เช้า
ฮะ
มึงก็ตื่นแต่เช้าก็ซักผ้าให้นกหน่อย
ก็ปกติกูปกติกูตื่นเจ็ดโมงทุกวัน อยู่ด้วยหยุดอะ แต่ตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่บ้านนู้นนะ นอนตื่นตื่นสายพ่อพ่อก็เรียกแล้ว มานอนบ้านไอเมย์นี่ ตื่นสายให้นะว่าไม่มีใครเรียก
อืม
แม่เขาก็ไม่เรียก
ทำไมเขาไม่เรียก
เขาปล่อยให้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เขาก็รู้ไงทำงานเหนื่อยแล้วอ่ะเออดีแล้ว
เขาก็ดีเออเขาก็ดีแต่พอตื่นมาเนาะวันนี้ก็ วันนี้ก็ไปบ้านเขาก็ ไม่ได้ทำอะไร ก็นั่ง
อยากกินสปายว่ะ
นั่งทำนี่ให้เขาทำมุ้งลวดเปลี่ยนมุ้งลวดใหม่
น้อยเปลี่ยนโอ้
มันไม่มันไม่ใช่ของพี่อ่ะพี่ไม่ชอบกินอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวกินเอง
ข้าวโพดก็เอามาให้ตั้งนี่ดูดิเนี่ย
เอาไปอีกชิ้นดิไหนๆก็ไหนๆแล้วเออไหนๆก็ไหนๆแล้วชิ้นนี้กินเราได้เมียสวยนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มีชื่ออะไรนะ เออไอ้เหี้ยอัดไว้แล้ว
แจ๋ว
แล้ว
ว่าถ้าตัวหาได้ตัวก็ไปเลยหมวย
ถ้าเขาหาได้ก่อนพี่ก๊อฟอ่ะ
หา
อะไรนะ
ถ้าเมย์หาได้ก่อนพี่ก๊อฟอ่ะ
หาได้มันก็ไปดิ
ไม่ หาตัวเล็กๆเหรอ
แล้วจะไปตามเขาอีกไหม
ฮะ
จะไปตามเขาไหม
ตามทำไมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมัน
เดี๋ยวมันกลับมาเอง
เดี๋ยวมันก็ถึงตอนมันก็กลับมาเอง
ไปเยอะครับ
หมอปลาอิ่มไหม
อันนี้หมอปลากำลังไล่ผีอยู่ผีโพด
ตอนเขาตัดปีคงโกรธน่าดูพี่ก๊อฟเฮ้ยอยากกินไปอ่ะ
โอ้ย
เมาไหม เมา
ไอ้เมาว่ะแดกเหล้า เออ
เล่าเลยวะ
เมาเหล้าหมอปลาเลย สองบาทไม่เล่นแล้วมันต้องห้าแล้ว เองเองขับรถมาสิเองขับรถมานี่สิมา
ใคร
เองอะขับรถมา อะไรนะ ข้าบอกว่าให้เองมานี่เลย
มี
โอเคโอเค
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ถึงถึงบ้านโทรด้วยโทรมานะไม่ต้องไลน์นะ
มี โดยโด
เฮ
ปกติดูแบบนี้เปล่าวะ
ดูชิบหาย
ดูดูบ้านใครดู
เอ๊ะ